เม็ดลำไยอีดอน ลำไย
สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่านที่รับชมมนต์โอม ชาแนลนะครับ
อันนี้ก็เอาคิงคองมาใส่หน่อย
อากาศร้อนแต่เช้าเลยนะฮะ
ต้นไม้ที่ยูเนี่ย รอดบ้าง
เช้าวันเสาร์ สิบสอง ตุลาคมนะครับผม นะพออากาศร้อนนะฮะดินก็ นะแห้งนะครับทำให้ต้นไม้ที่ปลูกเอาไว้ก็นะเริ่มเหี่ยวเฉานะครับ
ลอง
ต้องรีบดูแลนะฮะ
มันจะมีรถให้มันแตกยอดใหม่ถ้ามันเดินรากมันเดินก่อน ถ้ารากไม่เดินก็เรียบร้อยต้นไม้ ผมกระทบแรง
อืม
นี่ต้นไม้ใหญ่นะ นี่กาสลอง
ต้นกาสะลอง
ไปเปิดเกิดใหม่แล้วนี่ นี่ไปเกิดใหม่แล้ว
<laughs>
ต้องบอกว่าไปเกิดใหม่นะ เพราะมันตาย
ไม่รอดแล้ว แต่ต้นพะยูงนี่รอดทุกต้นเลยนะที่ลุงปลูกเนี่ย
ต้องรอดเพราะว่ามัน
เออ
ไม่ทนไม่ทนแล้ว
อ๋อมันเป็นไม้ทนแล้ง นี่นะต้นพะยูงนะครับ
เหมือนรากมันติดแล้ว
อืม
นี่ก็จะลองใหญ่
ป่าสลอง
อ้าวกาสะลองใหญ่แล้วเหรอต้นนี้เหรอ
นี่โตแล้วปลูกเมื่อวานเนี่ย
โอ้โห ปุ๋ยดีป่ะ
ปดาไปไหนปดา
ปุ๋ยดี
ปดา
ดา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 
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไปไหนแล้ว เอาเอามาขุดเอาหญ้าออกจากกาสลองต้นนี้หน่อยโอ้โตไวเนาะปลูกเมื่อวานเนี่ย ตัวใหญ่แล้วต้นใหญ่แล้ว โตเร็วมากเลยอ่ะ อยากจะเชื่อ
นะตามปกติวันเสาร์เราจะเดินทางไปสี่กอเพื่อจัดโปรนะฮะแต่เสาร์นี้นะครับของดหนึ่งหนึ่งเสาร์นะ เอฟ ซี นะฮะแล้วก็จะมีการจัดโปรโมชั่นอยู่ที่ร้านเตี๋ยวสมพรปากนี่แหละครับผมนะประมาณสักช่วงเที่ยงนะอย่าลืมเข้ามารับชมบรรยากาศแล้วก็ นะฮะโปรดีๆสุดคุ้มสุดคุ้มกันนะฮะ ห้ามพลาดเลยทีเดียวนะครับ แล้วก็นะช่วงเย็นก็อาจจะมีนะฮะ กิจกรรม นะติดต้นการทำบุญนะครับ ผ้าป่าเอ้ยกฐินขออภัยครับกฐินปีนี้นะสามวัดเนาะนะครับ วันที่เก้านะฮะ
มืดจังมืด
วัดสันติสุขนะฮะอำเภอคำตะกล้านะวันที่สิบสาม
เก้าสิบสาม
นะ วัดชัยมงคลที่อำเภอวังทองพิษณุโลกนะแล้วก็วันที่สิบห้า
เที่ยวแล้วกัน
โรค
ฮะ
นะฮะวัดน้ำอูนจังหวัดน่านนะครับผม
เปิดแอร์ป่ะเที่ยวนะ
แรกยังไม่ได้ดูจังหวัดน้ำอุ่นนึกว่าอยู่
ฮะ เปิดแอร์ป่ะเที่ยวนะ
สกล <laughs> เขื่อนน้ำอุ่น
เออ เอออาจจะดูเป็นเขื่อนน้ำอูนนะฮะ
ฮะ ดังเลยเปิดแอร์สอง
แต่ว่ามาอ่าน
แต่จริงๆไม่ใช่
ไฟก็ลอง
รายละเอียดแล้ว
นะครับ
สองเด้อหลายคนมาอยู่หันน่ะ
เป็นจังหวัดน่านเนาะ
เออ เดี๋ยวเอาทั้งสองเลยเดี๋ยวเถอะ
แล้ว
<laughs> งานเข้าแล้ว
เปิดแอร์เย็นช่วยกันก็เฮ้ย
เออ
โทษโทษ
test แอร์ test แอร์
จ่ายค่าไฟอยู่บ่เฮ้ย
<laughs>
เรียกประกาศงานมาซาแล้วนะสวยอย่างเดียวแล้วเนาะ
เฮ้ย
โอ้ยเนาะ ฮันนี่คือฮันนี่แล้วเนาะสู
<laughs>
ที่แม่นเฮ็ดนิสัยคือกันครับ มาเยี่ยมเขากับพูนไปเยี่ยมอยู่ข้างพระตาพูน
ป่านนี้นั่งสะอึกอยู่ที่อะไรนะ สัตหีบพัทยา
ยังมาเถียงซอยพี่นวัดกันโอ้ยแกมานี่แหละแกมานี่แหละเห็นอยู่ว่าสันว่า
เออ เออ
มาใส่สะดอกก็เทพื้นอยู่กกคอแล้วก็นั่งอยู่บดมือพอเห็นมันรถละมาสะดอก โอ้ ข้างพระตาพูน ทางเข้าพระธาตุน่ะนะมันแม่นวัดดอกนั่นนะ
อืม
โอ้ยสี่แยกคุณบอก อ๋อไปพ่อกันอยู่หน้าสี่แยกคุณนะ การแต่เฮาได้หูจักเพิ่นเนาะ ปิดหน้าปิดตาบ่ได้ใส่แมสดำมาบ่ได้เพิ่น ความเปิดเผยเลยบ่มีความจริงใจเลย
อืม
ไอ้นี่มาเหรอ
มาเมื่อสามวันก่อน
เข้าไปแล้ว
อ่านี่นะฮะ
เข้าไปแล้วติดกล้องติดกล้องมันก็
ชมรมคน ทำคลิปนะฮะแอดเปรี้ยว ปุ๊มืดนะฮะเขาทำอะไรเสร็จแล้วก็ไม่รู้เขาบอกว่า
เข้าไปนอนดู
นะลองเข้าไปนอนดู
เป็นหนาว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเข้าไปดูสินะฮะเขาทำอะไรเสร็จแล้ว
ห้องมันเล็ก ห้องมันเล็ก
โอ้โห
เนี่ยมันเย็นออกมาข้างนอกนี่เลย
เขาติดม่านเสร็จแล้วนะฮะโดย นะฮะช่างบ่าวมืดนะครับผมนี่นะคุณผู้ชมนะติดม่านในห้อง
หิวเขาแล้ว
ว่าเหตุดัดตัว
นะของบ้านป้าอ้วนแล้วนะฮะโอ้สีสวยจังเลยอ่ะ
เอาไปในบ้านเราเหตุ
เฮ้ยสีสวย เอฟ ซี ดูนะเขาเรียกสีครีมใช่ไหมสี ครีมน้ำตาลนะฮะเป็นสีครีมน้ำตาลครับผมนะครับ นะจะมีในส่วนของด้านหัวเตียงหนึ่งนะฮะแล้วก็นะด้านนะด้านท้ายนะตรงฝั่งขาอีกหนึ่งเนาะ
เป็นโฮมสเตย์แล้วพี่
หืม
โฮมสเตย์
อ่านะครับก็ นะให้
โครงการโครงการ
อ่าก็น่าจะเป็นทั้งอ่าป้าอ้วนพักเองแล้วก็ให้นะพี่น้องเพื่อนพ้องน้องพี่นะฮะ
ครับผม
นะได้มาพักในอนาคตนะครับผมนะ ก็อาจจะทำเป็นกึ่งโฮมสเตย์ก็ได้นะฮะ
ห้องก็พอดีอยู่นะ ไม่ไม่เล็กมาก
หรือว่าถ้าพูดกันง่ายๆก็บ้านรับรอง
ครับผม
พี่น้องและเพื่อนฝูง <laughs> เออนะฮะคุณผู้ชมนะครับ อืมติดแอร์แล้วนะห้องนี้นะฮะติดแอร์แล้วนะครับเห็นไหมฮะอันนี้เพิ่งมาติดเมื่อวานเนาะที่ช่างมาติดนะครับ จาก Global House นะครับผมนะครับ
ยังไงยังไงก็มาแล้วก็ช่วยลากเตียงออกมา
เอาลากเตียงทำอะไรอ่ะ
แล้วเอาก็ติดม่านมันฝุ่นไงคะก็ลาก
รอ
เข้าไปแล้วก็ร่วมด้วยช่วยกันจ้า
นะห้องนี้ยังไม่ติดนะฮะ กำลังนี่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 โหป้าเลือกสีได้สวยมากเลยเนาะคุณผู้ชมนะครับ อืม อืมนะฮะกำลังจะติดนะครับ เปิดแอร์เย็นฉ่ำเลยนะพนักงานของเรานะฮะ หน้าพักผ่อน
ทำไมต้องไปเปิดหน้ามัน
นะครับ
โอ้ย ข่อยบอกเจ้าเบิ่งนี่ ปูนกับปูนพี่เข้าไปพี่
วิวดีนะเนี่ยเนาะเปิดประตูออกมาแล้วก็เห็นความสดชื่นเคี้ยวขจีถ้าหิวก็ตะโกนไปที่ร้านเตี๋ยวสมพรปากก็ได้นะฮะ
เอาน้ำ
ข้าวผัดจานนึงพี่เสือ
เออข้าวผัดจานหนึ่ง
นั่นละเออ
นะครับแล้วก็มานั่งทานนะอยู่ที่
เฮ็ดห่างๆออกไป
ในครัวตรงนี้นะครับผม
ป้าเอ้ยป้าขา
นี่นะเปิดประตูเข้าไป นะฮะนี่นะฮะ โต๊ะทานอาหารสีชมพู พาสเทลนะฮะ เมื่อวานนะที่ของมาส่งพี่เสือเรียกว่าสีกะปินะฮะ เอฟ ซี แซวว่า สีถ้าใครบอกว่าสีกะปิเนี่ยเป็นคนแก่เป็นสวเป็นคนโบราณนะ <laughs> เขาเรียกสีชมพูพาสเทลนะครับคุณผู้ชมนะครับ เอ๊ะแช่น้ำหรือยังเนี่ยตู้เย็นของเราเนี่ย อ้าวยังไม่ได้แช่อะไรเลยนะฮะ โอ้บรรยากาศดีนะ เอฟ ซี นะครับ เราก็จะได้เห็นความเปลี่ยนแปลงความสวยงามนะเกิดขึ้นไปเรื่อยๆแบบนี้นะฮะ
เนาะ
บ้านสวนผักนะครับผมนะครับ
อ่ะถูกต้องครับแบบนั้นถูกต้องแบบนั้นขวดไปเรื่อย
น่าน น่าน
ก็ถมขึ้นไปเรื่อยๆถมไปเรื่อยๆห้าก็เยืนออกมาห้าต้นไม้นั่น
อืม
แล้วรากต้นไม้จะเดินเดินมาจะขวดขึ้นขวดขึ้นไปเรื่อยๆ
อืม
เขาเรียกว่าปูนต้นไม้เกิน
อืม
ขวดไปไกลๆขวดไปไกลๆขวดยางอ้อมหน่อยไหมเออขวดขึ้นมาเออขวดขึ้นมาครับผม นั่นละเรื่อยๆครับยางมาทางนี้บ้านี้ ถูกต้องครับเฮ็ดมานั่นถูกต้องครับผมบ่เถียงท่านเลยแบบนี้นะ เจ้าประเภทไปขวดเงามันแหละให้น้ำมันไหลลงเงาน่ะมันบ่ถูกต้อง แม่นว่าบ่ใช่ แบบนี้ถูกต้องเนี่ยเออครับผม
นี่นะครับบรรยากาศจาก
โอเค อันนี้ถูกต้องครับแม่ดาจ๋า
วังปู่ปริจิตรนาคราชอำเภอวานรนิวาสจังหวัดสกลนครในเช้าวันนี้นะครับผมนะ
ถูกต้องครับแบบนี้นะเห็นว่าน้ำก็ลงขางเห็นบ่
นะคลิปหน้าจะเป็นบรรยากาศตรงไหนยังไงนะก็มาอัปเดตกันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
นี้ถูกต้องครับแบบนี้นะพี่เรื่อยๆห้าง
สำหรับคลิปนี้ขอบคุณทุกท่านที่รับชม
มาเรื่อยๆหรอห้าง
มนโอม ชาแนลนะครับสวัสดีครับ